สาวสองครับดอดเข้าไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับหลังมีการโพสต์ว่ามีการนัดเด็กนะครับมามีเพศสัมพันธ์ในรถยนต์ส่วนบุคคลจนมีการแชร์คลิปนี้ภาพนี้กันออกไปนะครับ คุณผู้ชมครับจากกรณี Facebook มีการโพสต์ข้อความนะครับว่าน้องอายุ สิบหก ปีเจอกันครั้งแรกน้องก็แอบพ่อแม่ออกจากบ้านดึกๆมาเปิดซิงนี่เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับพร้อมมีการโพสต์ภาพคู่กับรถยนต์เก๋งคันสีขาวบนสะพานใหม่เลียบชายทะเลอำเภอเมืองชลบุรีนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากจนมาทราบภายหลังว่าบุคคลที่โพสต์เนี่ยเป็นสาวสองครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ นายอภิญชยากิติวัฒน์หรือว่ากิฟอายุ สามสิบหก ปีเป็นสาวสองผู้โพสต์ครับก็เดินทางเข้าพบกับตำรวจและเจ้าหน้าที่พมจ.จังหวัดชลบุรีพร้อมกับเปิดเผยว่าไม่ได้เป็นความจริงเพียงสร้างคอนเทนต์นะครับนำไปลงโซเชียลที่ต้องการให้คนรู้จักมากๆและก็มีหนุ่มเข้ามาจีบตนไม่มีเพศสัมพันธ์กับเด็กอายุ สิบหก ปีอย่างแน่นอนแต่ก็ยอมรับว่าเคยมีอะไรกับผู้ชายในรถจริงแต่เป็นแฟนเก่าอายุ ยี่สิบสอง ปีที่บริเวณใกล้ทางรถไฟดอนหัวล่อไม่ใช่บนสะพานใหม่เลียบทะเลอย่างแน่นอนนะฮะด้านพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีท่านก็บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าไม่ได้มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทำเพื่อเรียกยอดไลค์นะครับจึงไม่มีข้อหาพรากผู้เยาว์เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาครับว่ามีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรามาตรา สิบสี่ทับสี่ นำสู่ระบบคอมพิวเตอร์ลักษณะลามกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมฝากถึงผู้ปกครองครับให้ช่วยกันสอดส่องดูแลลูกหลานนะอย่าไปโพสต์อะไรที่เป็นรูปแบบสื่อลามกอนาจารเรื่องทางเพศแบบนี้นะครับ
ทำเพื่ออะไรครับ
ที่ ที่สร้างคอนเทนต์ให้คนติดตามเยอะๆนะครับ
ให้คนติดตามแล้วเราได้อะไร
ไม่ได้อะไรก็แค่มีคนมาทักแล้วมันก็จะมีคนทักเยอะมันก็จะมีคนหล่อทักมาเราก็จะมีตัวเลือกเยอะกว่าเดิมไง
พูดเลย
ขอโทษนะครับที่ที่ทำไปไม่ไม่รู้เพิ่งครั้งแรก
แต่พอเรามาพิสูจน์ทราบแล้ว มันไม่ได้มีเรื่องเด็กอยู่นะครับ ก็เลยเรื่องภาพภาพผู้เยาว์ก็ก็ไม่ไม่มีครับ แต่ที่น้องเขาทำเนี่ยก็เป็นการผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการนำสื่อลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ครับ ก็มีความผิด ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินคดี